สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beautiful Blue Sky Channel นะคะวันนี้จักก็จะมารีวิวนะคะถ้วยร้อนนะคะจากร้านคุณพิมรี่พายนะคะ ตอนแรกๆที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะคะ จะจำได้ว่าคือจะสั่งไม่ทันนะคะ ก็คือตอนแรกที่เขาขายเนี่ยเขาคละรสก่อน แล้วก็พอคละรสเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยจะสั่งไม่ทันปุ๊บจักก็เลยรอมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะขายแบบเหมือนเป็นรสใครรสมันอะอย่างละสามกล่องเนี้ย เออ ทีนี้ปุ๊บจักก็แบบอยากลองทุกรสเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อมาแบบอย่างละสามอันอะจักก็รู้สึกว่ามันอาจจะกินไม่หมดอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ รอมาเรื่อยๆอะจนพอเขากลับมาแบบเหมือนกับคละรสอะจักก็เลยไม่รีรอที่จะสั่งเลยนะคะ เพราะว่าอยากลองมากๆเลยนะคะ ก็สามถ้วยเนี่ยตกอยู่ราคาสองร้อยบาทนะคะ ค่าส่งเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมหารสามก็ตกประมาณอ่ากล่องละร้อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าอย่างนี้นะ คือร้านพิมรี่พายเนี่ย ไม่ว่าคุณจะสั่งอะไรก็ตามเนี่ย ค่าส่งจากเก้าสิบเก้าบาท เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าสั่งมาแต่ถ้วยร้อนเนี่ยมันอาจจะดูแพงนะคะ แต่ว่าพอเราคละกับสินค้าอื่นเนี่ย ก็คือถือว่าถูกไปเลยนะคะ หมายถึงค่าส่งนะ โอเคนะคะ สามถ้วยเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีอุด้งหมูสับนะคะ เห็นไหม โอเค อย่างนี้นะคะ เป็นอุด้งหมูสับนะคะ เนาะ หม่าล่าหม้อไฟนะคะ อีกอันนึงก็คือหม่าล่าหม้อไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็สามเนี่ยจะเป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ มาดูในแต่ละอันนะคะว่าแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ดูตัวแพคเกจจิ้งแต่ว่าเออเขาทำดีอยู่นะ แต่ว่าฉลากมันสวยดีอ่ะ อืม อ่ารอบๆนะคะ ก็จะมี อ่า อย่างอุด้งหมูสับนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบนะคะ ตรงนี้เนาะ เขียนไว้นะคะ ก็จะมีเส้นอุด้งแปดสิบกรัมนะคะ เครื่องปรุงสิบห้ากรัม หมูสับห้าสิบกรัม แล้วก็ผักชีสาหร่ายกุ้งแห้งอีกสามกรัมนะคะ ก็ อ่า แล้วก็จะบอกวิธีรับประทานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายของเขานะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีวันหมดอายุตรงนี้นะคะ โอเค ต่อมาเป็นหม่าล่าหม้อไฟนะคะ หม่าล่าหม้อไฟก็จะประกอบด้วยเส้นหนึบหนึ่งร้อยกรัมนะคะ กระเพาะวัวยี่สิบกรัม เครื่องปรุงสี่สิบกรัม แล้วก็ผักรวมอีกแปดสิบกรัมนะคะ ต่อมาเป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ ก๋วยจั๊บยวน นะคะ ก็จะประกอบด้วยเส้นสดหกสิบกรัมนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ อีกสิบห้ากรัมนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำถ้วยร้อนแล้วก็ชิมกันดูนะคะ มาดูอูด้งหมูสับกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง โอ้เส้นอุด้ง นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผงปรุงรสต่างๆนะคะ โอเค อีกชั้นก็จะเป็น ช้อนแล้วก็ ถุงร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ อันนี้ก่อนเนาะ โอ้โห ดูดีอยู่นะ อืม แล้วก็ เสียดาย <laughs> เสียดายมัน โอเค อันนี้เป็นถุงถั่วไปถุงร้อนเนาะ นี่นะคะ มันก็จะเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาถ้วยร้อนของเราเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ เราก็ปิดไว้ แล้วก็เดี๋ยวรอเวลานะคะ ต่อไปเป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าก๋วยจั๊บยวนข้างในมีอะไรบ้าง เส้นนะคะ ใช้ได้อยู่นะ ว่าไม่ได้ ว่ามันก็คือเขาเรียกนะ ให้แบบ ให้ของเยอะอยู่นะ เครื่องอะ เราจะใส่ทุกอย่างที่เขาให้มาเลยนะคะ ในแบบปริมาณที่เขาให้มาด้วย ได้รู้ว่ารสชาติจริงๆ ถ้าแบบว่าครบหมดทุกอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเป็นหม่าล่านะคะ หม่าล่าหม้อไฟนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นเส้นเหนียวหนึบนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสต่างๆ ให้เครื่องเยอะอยู่นะ ว่าไม่ได้ คิดถึงแบบ ที่เราไปกินหม้อไฟจีนอะ เสียดาย ไว้ อืมน่ากินมากเลย
อืมอุด้ง
อือหือ
อืมอันนี้เส้นหมี่
หม่าล่าหม้อไฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จะลองหม่าล่าก่อนละกัน เครื่องเขาค่อนข้างแน่นอยู่นะ
จริงอ่ะ
มันเป็นจีนมันเป็นหม่าล่าแบบจีนแท้ๆอ่ะ
อืม
อืม
เป็นเนื้อเหรอ
อืมเนื้อนี้มีเนื้อ
อืม ไม่ไม่กลิ่นรสชาติเนื้อ
อืม เนี้ยเส้นก็คือเหนียวจริงๆนะคะ ต่อไปเป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ เดี๋ยวลองชิมก๋วยจั๊บยวนสิ
อืม
น้ำก๋วยจั๊บยวน อร่อย อันนี้ดี
อันนี้
อันนี้ดีมากก๋วยจั๊บยวนอร่อยค่ะ มาดูดิอูด้งโอเคไหม
สุดยอด
จริงเหรอ
อันนี้ดี
อันนี้ดีมากเลย
ใช่ เข้มข้นมาก
เฮ้ยอร่อย เส้นอูด้ง อืมอร่อย อ่ะ
ชิมละทั้งหมดละ อันนี้แหละ
โจชอบอูด้งหมูสับที่สุดใช่ไหมจะชอบก๋วยจั๊บยวนที่สุด เพราะว่าก๋วยจั๊บยวนนี่คือแบบ ทั้งเส้นทั้งแบบว่าเครื่องอะไรเงี้ยมันครบหมดเลยนะคะ เมื่อกี้จ๋าก็ทานหมดแล้วนะคะทั้งสามรสชาตินะคะรสชาติที่จ๋าชอบมากที่สุดนะคะนั่นก็คือ นี่ค่ะก๋วยจั๊บยวนนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันถูกปากเส้นมันนุ่มมากแล้วก็เหมือนแบบมันหอมพริกไทยอ่ะเออมันค่อนข้างแบบ ถูกปากเราเนาะแล้วก็รสชาติที่โจชอบก็จะเป็นอูด้งหมูสับนะคะอันนั้นก็จะหวานหมูสับขึ้นมาเลยนะคะสำหรับหม่าล่าแต่ว่ามันมันไปนิดนึงนะคะ ถ้ามันเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงน่าจะโอเคละเรื่องของความคุ้มค่านะคะ รวมค่าส่งแล้วตกกล่องละร้อยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็อาจจะราคาสูงไปนิดนึงนะคะก็ยังไงลองไปหากันดูนะคะโหวตนะคะก๋วยจั๊บยวนนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ